สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับจัยซังพารวยเหมือนเดิมนะคะพี่น้องคะสวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยฮานอยวันที่17มกราคม65นะคะพี่น้อง ก่อนคำนวณนะคะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณวันที่17นะคะ เรามาดูวันที่16ก่อนนะคะพี่น้องเขาบอเนาะค่ะเนาะ วันนี้คู่ด้านบนไม่ค่อยเข้าเยอะนะคะพี่น้องแต่วิ่งรูดก็เข้าเกือบทุกรอบนะคะ เด่นเฉพาะกิจจะให้1และ0นะคะพี่น้องบนมา506นะคะล่าง15นะคะเข้าทั้ง0และ1นะคะพี่น้องคะ เด่นพิเศษนะคะให้2และ1นะคะบนมา580ล่าง83นะคะพี่น้อง เข้าตัวกับ3883นะคะ เด่นปกติจะให้5และ4นะคะพี่น้องบนมา4 3 1ล่าง6 7นะคะพี่น้องเขาคู3 1เนาะค่ะเนาะ ถ้าใครจับได้ก็น่าจะได้นะคะ4 3 1 3ตัวนะคะพี่น้องคะ แต่มันก็หลายตัวนะคะพี่น้องคะมันก็จับยากนะคะเด่น VIP นะคะจะให้7และ6นะคะ บนมา9 7 1นะคะพี่น้อง9เข้าเด่นรวมนะคะ ล่าง77นะคะพี่น้องคะถ้าใครวิ่งรูดก็น่าจะได้นะคะ7เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ ค่ะมาต่อวันที่17มกราค่ะ17มกราคมนะคะพี่น้องคะใจก็จะเอาผลการออกรางวัล16มกรามาคำนวณนะคะปกติพิเศษ VIP ปกติ5431พิเศษ3580 VIP 0971นะคะพี่น้อง5บวก4บวก3บวก1บวก3บวก5บวก8บวก9บวก7บวก1นะคะ ได้46ค่ะ4ต่ำค่ะพี่น้องค่ะ46ลบ1เหลือ45นะคะบวก1ได้47นะคะพี่น้อง ใจจะจับ2ตัวเหมือนเดิมนะคะพี่น้องคะ51ถึง59นะคะถ้าใครอยากได้3ตัวเอาตัวหน้ามาด้วยนะคะ เช่น451 452 461 462ก็แล้วแต่ชอบนะคะพี่น้องคะ51ถึง59ค่ะ51 52 53 54 55 56 57 58 59 61ถึง69 61 62 63 64 65 66 67 68 69 71ถึง79ค่ะ71 72 73 74 75 76 77 78 79นะคะพี่น้องคะ 51ถึง59นะคะหาความน่าจะเป็นนะคะพี่น้องคะเจมัก52เนาะค่ะเนาะชอบ52นะคะ53 54 56 57ค่ะพี่น้องคะแล้วก็59นะคะ6ค่ะพี่น้องจะมา61ค่ะ61 64 65 67 68นะคะพี่น้องค่ะ แล้วก็69นะคะ7นะคะพี่น้องจะมา71 72 74นะคะ75 76 77ค่ะพี่น้องค่ะ ดูตัวเด่นก่อนนะคะ ดูตัวเด่นค่อยตัดสินใจนะคะพี่น้องคู่ด้านบนมันเยอะนะคะ เด่นเฉพาะกิจนะคะพี่น้องเด่นเฉพาะกิจวันนี้นะคะอยู่ที่0และ9ค่ะ เด่นพิเศษนะคะพี่น้องอยู่ที่2และ1ค่ะ เด่นปกตินะคะพี่น้องคะอยู่ที่7และ6เด่น VIP นะคะ อยู่ที่6และ5นะคะพี่น้องคะอยู่ที่6และ5นะคะ เด่นรวมนะคะพี่น้องอยู่ที่1และ6ค่ะ วันนี้เหมือนจะมาเลขเบิ้ลนะคะพี่น้องแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะเบิ้ลอะไรนะคะ ประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องคะดูไม่ทันก็ให้แคปไว้นะคะแคปไปพิจารณาได้นะคะ ตามนี้ค่ะพี่น้องคะ ก่อนจบคลิปนะคะใจก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะคะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ใจก็เสียไว้ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะพี่น้องคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ทุกกำลังใจที่มอบให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะพี่น้องค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ